ทุกคนบ้านเช่าเข้าใหม่ ใหม่ขนาดที่ยังไม่ได้ติดป้ายเลขที่บ้านเลยค่ะ ใครเช่าตอนนี้ได้อยู่ก่อนเจ้าของบ้านอีก พี่เจ้าของซื้อบ้านใหม่กำลังตกแต่งเพื่อปล่อยเช่า ที่นี่คือโครงการแกรนด์พลีโน่ราชพฤกษ์เฟอร์นิเจอร์ครบ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ หลังบ้านจะมีเคาน์เตอร์ครัวอีเกียด้วยนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอล ขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ตารางเมตร แบบ สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ นี่คือห้องนอนใหญ่ค่ะ สิ่งที่ผู้เช่าจะได้รับได้แก่ แอร์ สาม เครื่อง ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์ครบ ทำเลดีแบบนี้ บ้านใหม่แบบนี้ ค่าเช่าเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนรวมส่วนกลางแล้ว สถานที่ใกล้เคียงใกล้กับสัมมกรเพลสราชพฤกษ์ โฮมโปร เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงเรียนนานาชาติเดลล่า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ถ้าสนใจมาเป็นผู้เช่ารายแรกติดต่อ Dya Property มาได้เลย